สวัสดีค่ะ กินข้าวกันนะคะมื้อนี้
ลองกินดูก่อนดิ
ต้มยำกะลูกอ่อนจ้า สกลนครนี่มันอีสานหรือไม่อีสาน
อีสานตอนบนค่ะ
สกลนคร
โอ้ยแม่นบ่สารล่างเลยเนาะตอนนี้ใช่ไหม
ไห
สกลมันเป็นอีสานล่างเลยเนาะ
สารบน
สารบนเนาะพวกเจ้าสารล่างเลยเนาะ
สารใต้
ต้มยำกะลูกอ่อนจ้า ใส่ตันจ้า แกมาเมื่อว่าไม่เจอใครมาวันนี้พอแล้วมันเค็มแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรน้ำเราเยอะ
อันนี้ต้นทุนห้าสิบบาท อันนี้ต้นทุนเจ็ดร้อย ป่นป่นกุ้งมังกร
คอยจะไปซื้อผักอันนั้นแม่แต่ตีโอ้ย พืชยากไหม ไอ้ยอดไอ้ยอดผักไอ้ ฟักข้าวแม่
ตะวัน
ยอดผักยอดฟักข้าวคอยพืชยากมันนี่หอมหอมอยู่
ต้องกินอะไรอยู่บ่
ฝักข้าว
โอ้ยยอดมันแสบลวกแสบอหย่าง
ไอ้หน่วยมันเป็น
สีเหลืองๆนั่นน่ะ
มีตุ้มๆก็ยังไง
เออ ยอดมันเนี่ยลวกแสบแท้
ก็แมนเดี๋ยวกินกับอะไรนะพวกนี้
กินเราตาย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปขายของ
ตายแล้วไหนงั้นค่อยๆตายอะ
นะคะ เอาแสดงหน่อย
ตายยังไงแม่คอยปลูกมันมาเกิดมา มันเป็นแนนสงสัยมันเป็นตัวผู้อะ
แล้วหมามันกินได้บ่
ก็กินได้อะเนี่ย
แม่นบ่
อันนั้นเขาต้องมาพางเก็บขายนะ
เออเขาว่ากินไม่ได้เลย
หยังเลยนี่พ่อเนี่ย
หน่วย
มาทำน้ำมาฟักข้าวไง ค่อยกิน
บ่กล้ากินแล้ว
หยัง
แต่ว่าหยอดมันแซ่บ
พ่อเนี่ย
บักหน่วยก็ยังไงปลาปักเป้าน่ะ หน่วยงามอยู่ตัว
เอาเขาก็ เอาเขาก็กินหมดทุกอย่าง เออมีแห้งเนาะ เออ แกเล่นตักตักล้นช้อนนะเมื่อกี้เนาะ
โอ้มีแห้ง
ก็ เดี๋ยวว่าต้มอีกแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวทำแดงต้มอันกระดูกเต้าน่ะ เออนะ
น้ำมันทอด
หอนพ่อบ่ หอนบ่พ่อคนนี้
ป่นกุ้งมังกรนั่นน่ะถ้วยเจ็ดร้อยน่ะลูก
ยอดยอด ลองทำแบบอร่อย
มีอย่างนี้ด้วย นี่ก่อน
อืม
เห็นแล้ว
เออ
ไม่สุดยอด
อืมไม่ได้พูดเนาะ
ของแท้ของแท้ คนนั้นหนีเลย
ตรงไหนทำร้านได้บ่
มันใช่ปะครับ
ทำมาเยอะ
เหรอ เดี๋ยวผมไปหามาให้ โอ้ได้การเลยปะ สมๆอยู่นี่
ยังไปไวเลยนะ เหล้าหมดแล้วใช่ไหม
บ่แล้วเดี๋ยวก็ไป
ๆยัง
ขวดใหญ่นี่
อืม นั่นน่ะผมจะให้ เยเกกินได้ไหม
อืม
ไม่เอาโทรศัพท์ผมสแกน
อืม
อยากกินเบียร์
อืม
ไม่กินอะไรเอาสแกนเอา
อืม
ขวดใหญ่ซื้อเมื่อเช้าเนี่ย
ขึ้น
เมื่อคืนหมดบ่
ไม่มีใครใจใหญ่แล้วผมไหม
อืม
คุยกับยูทูบมังเลย
อืม
มาแล้วจ้า ไปขายของมา พี่ลูกกินข้าวอย่าพูดเยอะ กินใส่ตันนะคะ
เอาข้าวกินเป็นกินแต่เป็นแต่รวง
เค็มรสลีนิดนึง
ไอ้ ชิม
นะกินป่วนกุ้งมังกรนี่ดิ
อันไหนรสดีวะ
อืม ไปใส่ปลาทูไม่ใส่
ใส่รสดีด้วยเหรอ
เอากลมมากิน
เอามามา ไปยัง
มากินแหน่ต้มจืดน่ะ รอพี่น้อยไม่ไหวแล้ว
พี่บ้านมาแล้วเตลิดในบ้าน
เหรอ
เห็นพี่อื่นกันดูกระเทียมในบ้านต้มจืด
ยัง
เมื่อกี้ข่าวบอก
เอาแกไม่กินข้าวเหรอพี่ลูก
มากินแหม่พี่หน่อยละลายข้นจะเลยอร่อย
มามา
กินแล้ว
อืมสดกันสวบนี่ยัง
หยิบถ้วยมาให้แหน่เด้อบอกแกหยิบถ้วยมาให้หน่อยถ้าแกมา
มัวสวยมาให้เขาเนี่ย เอาสวยมาให้เขาอย่างอันนึงเนี่ย
ตัวง่ายๆน่ะ นี่บอก
ตับต้มอยู่ให้เพื่อนกันหน่อยวะ
ไปเก็บบอกว่าบ่
ฮะ
ไปเก็บบอกว่าที่หน้านี้บ่
หน่อ
เก็บบอกว่าผักว่า
จากบอ
ผักว่าเริ่มดำเลย
เออคือกันบอฮะ
หมักว่า
อืม
เออ ก็เรียกหมักว่าก็หมักว่าสิหมักว่าหมักว่าอยู่นั่นแหละ
เอาสำเนียงไม่เหมือนกันนะ
เก็บดิอยากกินอยู่ ที่บ้านหนูเรียกหมักไม่สเปรย์ลูกยมลำเวลากินนี่ปากลำหมดเลย เอออยากไปอยากไปถ่ายยูทูบเลย
นายดีน่ะ
ไปเลย
แกรู้จัก
แกจืดบ่ ว่า
หมู่สิบห้าหนึ่งข้างมันก็ซอยซอยไหนอื่น
เม็ดว่า
ซอยหมู่สิบห้าได้บ่ซอยหมู่ไก่ได้บ่
เขาเรียกเม็ดว่า
ก็
ที่พี่บางเพื่ออะไรเลย
เอออยู่บางทางทาง เอาละ กี่กี่ทะลุออกไปมุกสิบห้า
เนี่ย
ไปก็ไปตอนนี้เลย
จืดๆเอาแต่ต่อ
ไม่ไม่มากิน
แมน
ไปหาเสื้อแขนยาวก่อน
อืม
อ่ะให้นั่งให้นั่ง
มาคิว
ขมขม
อืมคุณหวานนะ
เดี๋ยวส้มไปวันผัดเลย
มาทำไง
เข้าใจนะ
ว่าว่า
เพราะเห็นขนมจีน
บอกอ๋อ
ปากว่าโอ้ย
เดี๋ยวจะชื่อเดี๋ยวจะสั่งชื่อ
ผมว่าสิไปวัดเอื้อนเนี่ยผมว่าสิไปนอนเว้น
นี่มาก่อน ให้ลักษณะ
เชื่อนนะ
เอามาตังค่ะเลย
หมูผมว่าสิไปวัดหลายเดือนแล้วไม่ได้ไปเลยว่าสิไปนอนเว้นที่วัด
แกงจืดหน่อไม้จ้า
ไปเวทบุญ ไปเวทบุญหานอนเว้นไปตีผม
อร่อย
ไปตีบอกเพิ่นเมื่อคืนว่าจะกินหลาย
บอกใคร
เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดถือเลยเมื่อคืนมันก็บ่ได้กินหลายเลยมันก็นอน
มันก็เลยกินเมื่อเช้าแทน
อืมมากินเช้าถูกต้องไหมถูกต้องแล้วเออเมื่อคืนไม่ได้กินเยอะเนาะก็นอนเนาะ
สื่อจนสื่อบื้อ
อืมผมเข้าใจแกไม่รู้ผมเข้าใจแก
ตามคำสั่งเนาะเออเขาบริผิดเด้
เอาไม่ให้ลูกน้องกินเนาะ
อืม
กินข้าวกันหลายคนแซ่บจนอ้วนขนาดนี้เลยจ้ะ
อืม
บอกลูกน้องมันมากินเขา
อืม
ก็จะไปให้มันปั๊บนะมันจะกินบ่
ไอแอมมันปิดเพลง
เดี๋ยวมันจะกินหรือไม่กินก็ไม่รู้
อืม ปิดดีแล้วมันถ่ายยูทูบไม่ใครทำให้ปิดยูทูบใครปิดอ่ะ
บอกอย่าใส่เข่าอย่าใส่เข่า
เบา
มันมากินมันก็เชื่อคอยเนาะ
ฟังเพลงผู้บ่าวเฮาดีกว่า
คอยไปมันเล่นน้ำเนาะ
ๆใครฟัง